Let's go ก็กราบสวัสดีกับช่อง CR Biker นะครับผม ก็วันนี้นะครับมี mission ต่อนะครับผม จากภาคก่อนภาคที่แล้วนะครับ วันนี้เราก็มีภารกิจอีกแล้วนะครับ เป็นภารกิจกินอีกแล้วครับพี่น้อง มาแล้วฮะเราก็ต้องเอาพี่หม่นนะครับ ปักห้าร้อยของเราเนี่ยแหละครับ เดินทาง ต่อไปนะครับผม แต่วันนี้ก็ อากาศร้อนมากนะครับ พาพี่หม่น ไปกินร้านเจ้าดังนะครับผมของเชียงรายอีกแล้วนะครับ ครับ ซี อาร์ ของเรานะครับ ร้านเจ้าดังของเราก็คือ ยี่สิบสามสลึงหรือยี่สิบสามสตังค์ อะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่รู้จัก คือคุณเรดี้เก๋อของเรานะครับผมเขาอยากจะกินนะครับเราก็เลยต้องไปนะครับ อย่างมี mission ต่อก็คือผมก็อยากจะไปถ่ายรูปรถด้วยและอีกอย่างก็ คือมัน ยังไม่ได้กินอะไรกันเลย เลยแต่เช้านะครับก็เลยต้องไปหาอะไรกินกันต่อ ว้าว เอ่อสำหรับตัวรถนะครับผมผมคิดว่าช่วงหลังๆมานี่ผมขับแล้วมันรู้สึกแบบ ปราดเปรียวขึ้นอ่ะมันช่วงแรกๆผมไม่เคยขับรถพวกนี้ด้วยเนาะ ตอนที่ตัดสินใจซื้อหรือว่าตอนที่ตัดสินใจใช้งานพวกนี้มันแบบ เฮ้ยเราขับรถอย่างนี้มาอย่างเงี้ยฮะแล้วเราขับ แต่ อ่าพวกสี่จังหวะอย่างเงี้ยฮะมาตลอดเลยไม่เคยขับสองจังหวะเลย นี่ก็เป็นแบบครั้งแรกๆนะที่แบบขับแต่สองจังหวะมามาได้มีโอกาสเอาง่ายๆมา ได้มีโอกาสได้ขับสองจังหวะกับเขาบ้าง ก็เลยเอ๊ะ ลอง ลองใช้งานมันดูครับ แต่ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมก็เพิ่งฝึกอยู่นะครับก็ออกมาได้ยังไม่นานเท่าไหร่ แต่ก็ เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีทริคดีๆให้ครับเพราะตอนนี้เขากำลังนัดแบบให้ผมไปฝึกขับอะไรอยู่ ก็ได้ เดี๋ยวถ้ามีมีวันที่เขานัดอย่างเงี้ยฮะได้ได้ได้ไปแล้วเงี้ยเดี๋ยวผมจะ พาไป รับชมกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ติดตาม ไบเกอร์สายกินไปก่อน แล้วช่วงนี้เป็นช่วง test แล้วก็ทดลองกล้องอย่างมหาศาลนะครับผมเพราะเมื่อคืนเนี่ยไอตัวรอบคลิปก่อนนะครับผมของตัวคลิปแล้วก็ตัวกล้องหรือว่า เอ่อ โหมดต่างๆอ่ะผมยังใช้งานไม่เป็นเลย ได้มาแล้วไปลืมกด <laughs> โหมดกลางคืน ภาพที่ได้ก็คือแบบ ไม่โอเคเลยอ่ะ แต่นี่เราได้โหมดใหม่มาแล้วเออเราก็แบบเออโอเคเนาะ ปรับเป็นแล้วอะไรเป็นแล้วก็น่าคิดคิดว่าน่าจะ ดีขึ้นครับกว่าเดิม ใกล้จะถึงละ อีกหน่อยนึงครับอดทนหน่อย โอ้วันนี้ค่อนข้างเยอะนะก็เที่ยงแล้วนี่นะ ก็สมควรแล้วล่ะ สมควรแก่เวลาที่รถจะเยอะหน่อย แต่แถวนี้ก็เป็นเขต หลังเซ็นนะเขาเรียกกันนะ โอ้โหควันนี้ท่านได้แต่ใดมา อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงนี่ไง ถึงแล้วครับ
A few moments later.
ไปเดินทางต่อครับผม ตอนนี้ต้องขออภัยด้วยความไม่สะดวกด้วยนะครับผม ที่ต้องกลับมาอัดเสียงแบบนี้นะครับ เพราะว่า <laughs> ด้วยความสับเพร่าของผมเองนะครับ ช่วงระหว่างออกตัวนะครับ ผมอะ เผลอไปกดตัวปิดเสียง เอ้ย จะบ้าตายจริงๆ คนไม่เคยใช้ GoPro นะครับ ต้องขอโทษด้วย ไป ตอนนี้ผมก็ เก้ๆกังๆกับการถอยรถ โอ้ย เซ็งมากเลย ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งนี่ ผมไปตัวเนี้ยมันจะมีข้อเสียนิดนึงครับ ตัวกล้องคือถ้าหากว่าเรา กดอัดไปแล้วอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าเราไม่ได้กด อ่า เขาเรียกว่าเริ่มต้นอะ play ฮะ อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่อัดเสียงให้กับเราเลยนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยแหละ มันมีข้อเสียแค่ตรงนี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรา งงนิดนึงเรื่องการกด อ่า กดตัวกล้องนะฮะ การใช้งานนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันใช้ยากเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ ยัง ยังไงเราก็ได้ภาพที่สวยสมบูรณ์ ภาพ สองเค แบบ โหดๆแบบนี้ครับ นี่นะครับ จะบอกให้เดี๋ยวเอาไว้ผมทำรีวิวกล้องให้ดูอีกครั้งนะครับ แต่ก็จะใช้วิดีโอนี้แหละในการรีวิวให้นะครับผม ก็คือ หืม คันปากจริงๆอยากจะบอกแล้ว แต่ไม่เอาดีกว่า อุบไว้ก่อนให้ คนที่เขาดูนะครับผม แล้วก็ คนที่ติดตามผมจริงๆ หรือว่าใครที่ผ่านแวะเวียนเข้ามานะครับผม ให้ เขาได้รับความรู้กับคลิปที่ผมทำขึ้นนะครับ แบบเต็มๆเลยก็แล้วกันนะครับ นี่ผมกำลังจะเดินทางไปซื้อของนะครับ แต่ผมไม่ตัดให้ดูนะช่วงระหว่างเดินซื้อของ เอาตอนที่เราขับขี่ก็พอแล้ว ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ ระยะเวลานะครับผม หนึ่งเดือนเศษๆนะครับผมที่ผมได้ ทดลองและใช้งาน ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ตัวนี้มานะครับผม ก็ค่อนข้างเห็นแน่ชัดแล้วนะครับว่าถูกสเปคและก็ถูกโฉลกกับผมมากๆเลยนะครับ ในเรื่องความเร็วครับ ก็ ใน torque เนาะตัวต้นๆอะไรพวกเนี้ยเราก็จะได้แบบเต็มๆเลยนะครับผม ก็คือแบบ ในช่วงเริ่มต้นของการอัดนะฮะ ประมาณเกียร์หนึ่งลากไปประมาณ สามหมื่น ถึง ถึงประมาณ หมื่นสาม หมื่นสอง เนี้ย แล้วเรา อัดไปเกียร์ที่สองเนี่ย ผมรู้สึกชอบตรงแรงกระชากตรงเกียร์ที่สองมากเลย แบบความต่างระหว่างที่เรา มันอาจจะเป็นความรู้สึกใหม่ๆก็ได้นะ ที่เราไม่เคยได้แบบขับจริงจังไอ้เรื่องไอ้พวกเนี้ย แต่พอเราได้ขับแล้วเนี่ย เราก็รู้สึกหลงรักมันนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผม มันเป็นรถที่ เตะตาใครๆมากๆเลยนะครับผม คือหากว่าเราแค่เราอาจจะไม่รู้ตัวหรอกครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เราจอดนะครับผม ปกตินะครับเวลาเราขี่รถไปอย่างเงี้ย เราก็ได้แต่หวังว่า เอ้ย จะมีสาวๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มองอยู่ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับผม ความรู้สึกเหล่านั้นน่ะจะถูกลบเลือนหายไปนะครับ หากใครหลายๆคนที่แบบได้ขับรถแบบนี้นะครับผม เราจะรู้สึกถึงสายตาของผู้ชายที่จับจ้องนะครับ ไม่ใช่ผู้หญิงที่จับจ้อง มันทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โห ทุก ทุกคนที่เป็นผู้ชายเขาชอบรถแบบนี้กัน มากขนาดนี้เลยเหรอครับ อย่างเงี้ย อ่ะ เอาเรามานอกเรื่อง แต่ว่าเราพูดถึงนะครับผม ระบบการขับขี่หรือ การควบคุมนะครับ ในช่วงแรกๆผมไม่ถนัดจริงๆนะ เพราะว่า ผมขับแรกๆผมต้องลากเกียร์หนึ่งอย่างเงี้ยไปตลอด เส้นทางเลยอย่างเงี้ย ช่วงระหว่างที่ผมไปทำงานแรกๆเนาะ เอาขับขี่ใช้งานปกติอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันขัดๆไปหมด เพราะเราอะขับแต่เฉพาะสี่จังหวัด สี่ เอ้ย สี่จังหวะมา ตุ้ย แต่พอเราเริ่มมาขับสองจังหวะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดและอีกอย่างหนึ่งเรื่องน้ำหนักก็มีผลนิดนึงนะครับผม แต่พอช่วงหลังๆมาเราเริ่ม ควบคุมได้แล้วก็ขับเขาได้อยู่ตัวเนาะ ก็ไม่ได้ถนอมมากนะ ก็โชคโคกหากอยู่ แต่ก็พอขับไปสักพักก็เริ่มบอกแล้วว่าอยากอัดแล้วเมื่อไหร่ redline จะถึง เมื่อไหร่ redline จะถึงแบบนี้ครับ ก็สนุกไปกับมันครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผม ก็ผมมาทำเพื่อจะทดลองกล้องนะครับผม แล้วก็เสียงไมค์นะครับผม ช่วงเบื้องต้นก็คงจะได้ยินแล้วก็ได้เห็นภาพอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับผม ท่านไหนนะครับผมที่เข้ามาดูช่องเรานะครับผม หรือคนรู้จักที่เข้ามาดูช่องผมนะครับ ก็ฝากขอบพระคุณด้วยนะครับผม หากมีคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรที่ไม่ถูกใจนะครับ ก็กด ก็กดคอมเมนต์ใต้คลิปผมมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ